สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุณนายขายฟอร์ดนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอ้อมอีกแล้วค่ะในช่องของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะอ้อมก็จะมานำเสนอนะคะ รถฟอร์ดนะคะ รุ่น เอเวอเรสต์ สปอร์ตนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสีที่อ้อมยังไม่เคยรีวิวเลยนะคะ นั่นก็คือสีดำนั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะราคาขายของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และชุดแต่งที่อ้อมได้ตกแต่งให้กับลูกค้าในวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าหลายๆ คนต้องชื่นชอบมากๆ แน่ๆนะคะ และเราไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูชุดแต่งแล้วก็ภายในของคันนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าของเรานะคะ แน่นอนเลยค่ะ สิ่งที่อ้อมเพิ่มเติมเข้าไปให้กับลูกค้าก็คือไฟหน้าแบบ Mustang นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวอ้อมจะให้ดูไฟ Mustang ของเขานะคะ อ่าอันนี้จะเป็นไฟ Mustang ที่เพิ่มเติมใบพัดนะคะ แล้วก็วงแหวนเข้ามา แล้วก็เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าไฟฉุกเฉินนะคะอันนี้ก็จะกลายเป็นไฟเลี้ยวตามไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็เป็นแสงไฟสีขาวค่ะ คืออันนี้สวยแล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็เป็นที่ยอดนิยมในตอนนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าของ Everest Sport ของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์สปอร์ตค่ะ เป็นชุดแต่งแบบดำเงาทั้งคันเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าอยากได้แบบสไตล์ black black นิดนึงนะคะ ก็เลยจะกลายเป็นสีดำเงาแล้วก็เป็นดำเงาเหมือนกันกับตัวรถไปเลยนะคะ มันก็จะเป็นสไตล์แบบโหดนะคะ ใครที่ชอบสไตล์แบบ black black นะคะ อ้อมแนะนำคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกระจังหน้านะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Everest Sport นะคะ ก็เป็นกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งแบบนี้ค่ะ พร้อมกับรมดำนะคะ เป็นสีดำเงามาจากโรงงานนะคะ มีความสวยงามมากๆ แล้วก็จะมีโลโก้ฟอร์ดนะคะ ให้สำหรับตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ จะมีตัวหนังสืออะคริลิกค่ะ ที่เป็นคำว่า เอเวอเรสต์ สีดำเงานะคะ อันนี้คือมาจากโรงงานเลยนะคะ ถ้าลูกค้าเอารถสีอื่นก็จะเป็นตัวหนังสือสีดำเงาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นสไตล์ของ สปอร์ต เอเวอเรสต์ นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวด้านด้านล่างตรงนี้นะคะกันชนหน้าเขาก็จะเป็นกันชนหน้าที่รมดำมาจากโรงงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะโอเคค่ะสำหรับด้านข้างของเขานะคะ ก็แน่นอนนะคะ ก็ยังคงสไตล์ของความเป็นสปอร์ตค่ะ นั่นก็คือสไตล์แบบสีดำเงานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแก้มนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ที่เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตรงมือจับนะคะ ตรงนี้แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมให้กับลูกค้าก็จะเป็นคิ้วกันสาดค่ะ ที่เป็นทรงของฟอร์ดแท้ๆเลยนะคะ จะเป็นทรงนี้นะคะ สวยมาก แล้วก็ในส่วนของด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมไฮไลท์ด้านหลังกันด้วยค่ะค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ อ้อมก็จะเพิ่มเติมสำหรับคาดท้ายนะคะ เอเวอเรสต์แบบมีไฟนะคะ เขาก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวหนังสือ เอเวอเรสต์นะคะ ที่จะมีไฟแสงสีขาวแล้วก็ไฟแสงสีแดงนะคะ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราแตะเบรกนะคะ รถคันนี้ก็จะมีไฟขึ้นมานั่นเองนะคะ เรียกว่าคาดท้าย เอเวอเรสต์แบบมีไฟนะคะ แล้วก็สิ่งที่เรียกได้ว่านะคะ ตอนนี้เป็นที่ชื่นชอบมากๆเลยค่ะ ก็คือไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายโคมดำค่ะ หรือว่าสีควันบุหรี่นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นไฟตกแต่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็เขาจะมีลูกเล่นนะคะ เวลาที่เราใส่ไฟเลี้ยวนะคะ หรือว่าเวลาที่เราเปิดไฟผ่าหมากนะคะ อันนี้เขาก็จะมีไฟวิ่งตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ก็ไฟถอยนะคะ ก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ เป็นไฟสีดวงให้ตรงนี้นะคะ อันนี้คือสวยมากค่ะทุกคนแล้วก็คือมีความเป็นสปอร์ตอย่างแท้จริงเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่อ้อมอยากจะให้ดูภายในที่เราได้ตกแต่งเข้าไปนะคะ นั่นก็คือปูพรมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ค่ะว่าลูกค้าได้เลือกพรมสีอะไรนะคะโอเคเชิญค่ะค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะอ้อมได้เพิ่มเป็นพรม ห้า ดี นะคะ ซึ่งเป็นสีดำด้ายสีน้ำเงินค่ะ อันนี้ก็จะเข้ากันกับเบาะหนังของ Everest Sport นะคะ ซึ่งเป็นเบาะดำเดินตะเข็บได้ด้วยสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ในส่วนของพรมนะคะ ก็จะให้มันเข้าเซตเดียวกันกับเบาะหนังไปเลย ก็คือจะเป็นสีดำแล้วก็เดินตะเข็บได้ด้วยสีน้ำเงินค่ะ อันนี้จะดูสวยงามมากๆนะคะทุกคน แล้วก็นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ โปรโมชั่นที่อ้อมได้ให้กับลูกค้านะคะ เป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่อยากจะได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ แถมได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปด้วยนะคะ ก็ติดต่ออ้อมเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับใครที่ดูช่องของอ้อมเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้แจ้งเตือนด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย